สาวฝันแปลกใจไม่ดี หมาหอนสองคืนติด พอตื่นมาตอนบ่ายเข่าแทบทรุด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอารียา อายุ ยี่สิบแปด ปี เปิดเผยทั้งน้ำตาว่า ลูกชายชื่อน้องยูโร อายุ สี่ ขวบ โดยตนทำงานเสิร์ฟอาหารจะกลับมาถึงบ้านประมาณตีสองเป็นประจำ ส่วนลูกจะนอนกับตาและยายที่บ้าน วันเกิดเหตุกลับจากที่ทำงาน เข้านอนเหมือนทุกวัน ตอนเช้าสามีตื่นออกไปทำงาน ลูกชายยังตื่นมายื่นขวดนมมาให้ เพื่อให้แม่ชงนม เรายังลุกไปชงให้ลูกกิน จากนั้นเผลอหลับไป ตื่นมาอีกทีช่วงบ่ายโมง เห็นลูกชายนอนนิ่ง แล้วเรียกก็ไม่ตื่น เมื่อเขย่าตัวลูก ปรากฏว่าไม่ตอบสนอง จึงแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มารับตัวน้องไปส่งโรงพยาบาล ระหว่างทางเจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจตลอดเวลา แต่น้องก็จากไป หมอยังระบุสาเหตุจากการจากไปว่าเกิดจากโรคหัวใจและขาดอากาศหายใจ เมื่อสองวันที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุ คุณแม่ฝันว่าลูกชายวิ่งตามรถคันหนึ่ง ซึ่งเรานั่งอยู่บนรถ แต่ลูกชายวิ่งตามไม่ทัน นอกจากนั้นช่วงเลิกงานจะได้ยินเสียงสุนัขหอนสองวันติด